โอเคครับ สวัสดีครับ โอ้ยังจับไม่ได้ครับ โอ้สวยๆเลยครับ ใส่กากเพชรเยอะเลย เอาเยอะๆแบบนี้เลยบ่ อืม ดูด้านหลังหน่อย ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งนะครับ วันนี้ก็ มาดูรถพี่วุฒิหน่อย เขาทำสีตั้งนานแล้ว เพิ่งได้มา สีเหลือง อันนี้พี่เรียกสีอะไรอ่ะ ฮะ สีเหลืองกากเพชรเฉยๆนี่เหรอ
เหลืองกากเพชร
มันเหลืองทองอยู่บ่
สีมันมีมุกอยู่แต่มองไม่เห็นแล้ว
ไม่รู้เหลือง ก็มันก็สีเหลืองอ่ะ เหลืองทอง เหลืองกากเพชรอะไรไม่รู้ ดูครับใส่กากเพชรเต็มเลย อันนี้สีหัวทำเสร็จยังช่าง
เสร็จแล้วครับ
อ๋อ นี่เสร็จแล้วใช่ไหม
เหลือข้างหน้านิดนึง
เหลือข้างหน้านิดหน่อย
ประตูได้
เสร็จตอนนี้รวมๆก็น่าจะเกือบเสร็จแล้ว พรุ่งนี้ก็น่าจะได้ประกอบแล้วมั้ง ได้ประกอบไหม
เหลือข้างหน้าเนี่ยยังประกอบไม่ได้ครับ
อืม
แต่ ข้างในน่าจะประกอบได้
แต่ก็เกือบเสร็จแล้วแหละเนาะ สีกระบะเสร็จแล้วนี่
เรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อ กระบะเรียบร้อยแล้วครับ
บาทก็นั่นแหละสีนั่นแหละ
ไหน
ขาวอ่ะ
สีกระบะน่าจะเสร็จหมดแล้ว แค่ทรงสีนะครับ นี่ ซัดกากเพชรหมดเลย
ประกอบอยู่บ่ข้างใน ใช่ไปเอาไปนั่นนี่
<laughs> กลับอย่างนี้แหละไม่ต้องประกอบหรอก
แต่พวกกระจกพวกอะไรนี้หน่อยเนาะ
<laughs> ดูนะครับ
นั่น
ถังน้ำมันก็พ่นกากเพชรหมดเลย
กระจกประตูได้
เออใส่ได้เปิดประตูได้ ก็ไป วี ไอ พี ก็ต้อง
ประกอบนิดนึง
อ๋อนี่พี่เอาไปห่อ วี ไอ พี ด้วยป่ะทำ วี ไอ พี ด้วยป่ะ
ไม่ต้องกดอ่ะ
เอาไปทำ วี ไอ พี ด้วยนี่
ใช่
จัดภายใน วี ไอ พี ด้วยครับ วาง กระบอกดำ วางแบบสูงกว่านิดนึง
โอ้โห
ใต้ดำนะครับใต้ดำก็ เป็นสีกากเพชรหมดเลย สีดำกากเพชรหมดเลย
ลงมาในเตา
ไม่เว้นแม้แต่เฟืองท้ายนะครับ เฟืองท้ายก็สีเหลือง โอ้กระทะก็พ่นด้วยเหรอ โอ้ไม่ต้องใส่ฝาครอบแล้วแบบเนี้ย
คิวต่อไปเลยนี่ ครับขนาดเมื่อไหร่
เอาเสียมวย
เสียมวยใช่ไหม
ครับ
เสียงใครคุ้นๆ
แกจองคิวไว้เป็นปีเลย
อะไรเยอะแยะ
จองคิวมาปีเลย
เอ้าโอ้สวัสดีครับปาตุง
ว้าสวยแต่วะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เบียร์เบียร์เหรอ เบียร์อะไร เบียร์คืออะไร
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยว
เบียร์เบียร์
โอ้
ไม่ไม่ได้แล้วมันสวย
เดี๋ยว ไอ้ชอบนะ
แล้วมาทำไมเนี่ย
ฮะ
มาทำไม
มาดูรถเสียหมวยไง
ไอ้มวยทำสีอะไร
พี่หมวยทำ ทำสีน้ำเงินน้ำเงินเดิมเหรอน้ำเงินแก้วบ่
อะไร มันไม่นี่มันดื่มบ่
ฮะ ใช่ไหมครับ โอ้ตุงมานี่
ไปนะ
โทรหาพี่มิมเมื่อกี้เอง
เป็นไร
ผมไม่รู้จักทางมาเนาะ ผมไม่เคยมา
เดี๋ยวพามาดูขั้นตอนสุดท้าย
<laughs>
จบแล้ว ไอ้คัสซีก็พ่นแบบนี้บอก
พ้นฮอตแหนบพุ่นแล้ว
โอ้ยมันครุขระดินี่ ล้างไม่ออกได้นี่
โอ้ถ้าถ้ามองใส่แดดอย่างงี้นี่ระยิบระยับดีมากเลย
โอ้ยเขาเรียกต้องขัดไหมนี่
ไม่ได้ขาด
ต้องใส่ชุดเลสตัดเยอะๆหน่อยแจ่มเลยอะสีเหลือง
อ๋อเครื่องรอบนึงบอก
สีเหลืองนี่
ครับเผื่อมัน
ใส่ชุดเลสสวยครับ บางโคนครับมาดูที่บางโคน บางโคนก็ระยิบระยับอู้ เงาดีมากเลย
ดูอะไร
ดูครับ ห่วยจะใส่ลู่ลมคืนป่ะพี่วุฒิ แผงฝาหน้านะครับก็ยังเป็นสีเหลืองอยู่ไม่รู้ว่าแห้งหรือยัง อู้แห้งแล้วครับแห้งแล้ว ระแนง สามไม้ก็ ก็แห้งแล้ว
หมดเลยเนี่ย เอาให้จบเลย
ตรงนี้บันไดที่เหยียบก็
เอาละ ข้างล่างนี่แหละ
สีเหลือง
อ๋อพรุ่งนี้ใช่ไหม
ครับ
ข้างล่างนี่ต้องทำหมดเลยครับ
ครับ
ไม่ทำแต่บางโค้ด
อ๋อเหรอ ไอ้ตรงนี้ไม่ทำหรอก อันนี้ก็สีสีนี่ผม สีเดียวกันนี่บอก
สีดำ
ว้าสวยแต่ว่า นึกว่าแต่มันไม่สวย ตอนแรกๆมา เหมือนรถเทศบาลอ่ะ ตอนนี้มาก็
ระวังระวังโดนด่าเด้อ
บอก ได้ด่า
สู้รถตุงไม่ได้ดอกเนาะอสม
ได้มันเหมือนเฉยเราไม่ได้
อันนั้นอสมใช่ไหม
เพราะว่า เหมือน
เหมือน
แต่จริงก็สวยเนี่ย
นี่ครับก็เหลือพวกนี้ใส่ประกอบนะครับ
รถเนี่ย ละเอียด ตรงได้ไม่ต้องตะแคงเนาะ
เนี่ยถ้าใส่พวกชุดเลดไปก็กับสีเหลืองมันจะตัดกันอยู่แล้ว
เว้ยทำไมตรงนี้มัน
ต้องรอชมครับว่าจะออกมาเป็นยังไง ก็เห็นพี่พูดว่าจะเอาไป
อยู่แล้ว
ดีครับ
ทำภายในเป็น VIP ด้วย
ไม่ติดบอก
สองหนึ่งมันยังแห้งไม่ค่อยดี
บอก
ไม่รู้จะทำส่วนไหนบ้างนะเฉพาะพวกที่แกะออกหรือเปล่า
นี่เครื่องใหม่
หนึ่งเดียวในอำเภอบ้านกรวด
ใช่หรอ
ใช่ไม่มีใครทำอย่างนี้หรอก
ไม่มีใครทำเลยเหรอ
พี่เห็นว่ามันเป็นสีอะไรบ้าง มีมีประกายสีอะไรบ้าง
มีสีดำมีสี เหลือง
มันมีสีดำด้วยเปล่าพี่ตุง
มีสีทองดำมีดิ
ฮะ
มีสีอะไรอีก
สีม่วง
ดูดีๆ
แล้วมันเออมันออกสีฟ้าฟ้าใช่ไหม
มันมันมีสีม่วงด้วย
เออสีฟ้า
มีม่วงด้วยนะ
เออ มันมีม่วงด้วย
สีม่วง
กล้องพี่เห็นไหม
ไม่เห็น
ลองไปใกล้ๆดู
พี่ตุงต้องส่องไปหาแดดทางนี้ อู้แดดมัน
นี่นี่นี่สวยเลยนี่เห็นไหม
เริ่มหายแล้ว
พุทธ สวยเลยเนี่ย
เห็นกี่สีเนี่ย เอา
แต่ว่าอู่ของอบอุ่นใจเซอร์วิสเนี่ยครั้งแรกที่ทำสีแบบนี้ครับ
ใครเห็นกี่สี
พี่คิดดูอ่ะ เนี่ยกากเพชรนี่ปลิวว่อนเลย
ตรงนี้บอก
ประมาณครึ่งกิโลอ่ะ ซื้อมาหนึ่งกิโล
หนึ่งกิโลเลยบอก
ปลิวประมาณครึ่งกิโล
ซื้อเอาซื้อมากิโลหนึ่งใช้ครึ่งเดียว
โอ้ยลืมดูอ่ะอันนี้ก็จัดด้วยว่ะ
นี่ลองลองกวาดดูอ่ะแบบนี่เลยเพชรเลย
รวบรวมได้อีกเลยใช่ไหม โอ้โครงค่อมหลังคานี้เขาก็พ่นสีดำ
แล้วไอ้ กระป๋อง กระป๋องอะไรไอ้กากเพชรอ่ะ
กิโลละพันพันห้า
อ๋อกิโลละพันห้า
พี่ว่าต้องต้องใส่อะไรไหมเนี่ยพ่นกากเพชร
ดูครับหกเต็มเลย
นี่ไง
ต้องใส่ฝาครอบเลยไหม
ฝาครอบมีนะพี่กันชนก็มีเอ
ถ้าถ้าไม่ใส่ฝาครอบไม่สวยหรอก
วี เอสอ่ะอยากได้อ่ะ
ไม่ใส่หรอก
ฮะ เห็นว่าอยากได้ เอ วี เอส ไม่ใช่บอกเมื่อกี้ มีมีขาย
กันชน
มีขาย มีขาย
ไหน มีบ่
<laughs> มีขาย มีขาย
เท่าไหร่
ฝาครอบก็มีนะ
ไม่ฝาครอบแมว เอาแต่กันชน
<laughs> เฮ้ยตอนนี้ขายของหน่อยตอนนี้
เอาแต่แบบนี้ เอาแต่แบบนี้บอกแบบนี้ได้บอก
แบบนี้ ไม่ต้องไปเหมือนใคร
โอ้อันนี้ปุ๊บแต่งอะไรบ้างทีเนี้ย ใส่
แต่งก็ไปใส่อู่เสีย
บอก
ฝาครอบก็มีขายนะครับ กันชนก็มีขาย
โอ้เสียอันอยู่ตรงไหนวะ
ฝาครอบไม่เอาครับ
<laughs>
ฝาครอบใส่กันเยอะแล้วเกลือนเลย เราพ่นกากเพชรไปแล้วเราไม่ต้องใส่หรอก
บอก
พ่นฮอตกระทะไหม
แบบนี้ไป ซื้อล้อแม็กมาใส่ไป
<laughs>
มีไหม
ไม่ไม่เอา
มีแม็กญี่ปุ่นอะ
บอก
มี สยางเรเดียนนี่แหละ
เราประหยัดงบก่อน
เดี๋ยวพาไปดูรถสิมวยหน่อย
วิ่งกับ วิ่งกับทีมงาน
พาไปดูรถสิมวยหน่อย รถพี่หมวยก็เอามาทำสีอยู่นี่นะครับ น่าจะทำร่มพรุ่งนี้แหละ ฝาหน้าเก่าญี่ปุ่นครับเนียนๆเลย เอาอันเข้าไปเปลี่ยนพันหนึ่งครับ สวยๆเลยนะครับนี่ ผมก็เสียดายครับผมก็เลยเอามาให้พี่หมวยใส่ จอนอกครับ ยังสวยอยู่นะครับนี่คุณยาย นานแล้วครับคันนี้สิบกว่าปีร้อยเก้าห้าครับยังไม่เคยทำเครื่องนะครับ มึนมากนะครับ แต่กระบะนี่ค่อนข้างจะผุแล้วนะครับ เปลี่ยน ถุงจงอางใหม่นะครับแล้วก็ฝาข้างใหม่เปลี่ยนใหม่ ไม่รู้ว่าพื้นจะเปลี่ยนใหม่หรือเปล่า มองไม่เห็น ฝาข้างเปลี่ยนใหม่ครับเป็นแบบ ลายลอนยาวไม่มีกระดูกนะครับ ทำจงอางใหม่ทำมาจากอู่ชายใหญ่ครับแล้วก็เอามาทำสีอยู่นี่ เออ
ไหน
อะไร มีฝาครอบนะครับถอดออกหมดเลย คำคูณครับคันนี้หลายปีแล้ว ยังดูดีอยู่เดี๋ยวทำสีใหม่ก็แจ่มเลยครับ อบอุ่นใจเซอร์วิส บ้านตาปาง ก็เพิ่งเคยมาเหมือนกันครับอู่นี้ไม่เคยได้เข้ามาเลย โอ้ทำตัวตัวนี้ใหม่ด้วย อู่ ชายใหญ่รุ่งเรืองกิจจัดให้ครับ ฝาคงฝาข้างก็เปลี่ยนใหม่หมด สองข้างเลย เกียร์ใส่บานพับใหม่ ยังคงใช้งานดีอยู่ครับสิบกว่าปี ยังไม่ได้ทำเครื่องนะครับ นี่ เออภายในครับ โอ้โห มันเถาแล้วครับคันนี้ แต่คัสซียังสวยอยู่นะครับเนี่ยเครื่องดี ซีอะไรยังสวยเป๊ะอยู่คันนี้ สิบกว่าปีสิบสองสิบสามปีแล้ว ยังทนอยู่ ก็น่าจะเริ่มทำพรุ่งนี้แล้วมั้ง
ต้องจอดตากแดดทั้งวัน
ช่างของพี่มวยทำมาไหนพรุ่งนี้บ่
ครับผมว่าจะลุยพรุ่งนี้แหละ
ของใครของเสียหมวยนะ
อ๋อ นั่นแหละ
สีอะไรครับ
เป็นสีน้ำเงิน สดๆหน่อยครับ
แกซื้อแกเลือกสีเอาสีมาให้ดูหรือเปล่า
แกเอาตามไอ้รถชายใหญ่ที่ผมทำไปล่าสุด
อ๋อเอาสีเหมือนกันเลย
ครับ
นี่คือว่า
สีโทนนั้น
เดี๋ยวดูภายในไม่เคยดูภายในเลย
ครับ พรุ่งนี้ก็น่าจะได้ขัดสีขัดอะไรแล้วมั้งเนาะ
วี ไอ พีบอกอ๋ออันนี้ต้องจัด วี ไอ พี บอก
ใช่
อันนี้ถ้าถ้าขายก็ประมาณ
ขัดกี่วันคันนั้นขัดกี่วัน
โอ้ขั้นต่ำถ้าถ้าสามสี่คนก็วันหนึ่งก็จบ
ล้านกว่า ทำเสร็จปุ๊บล้านกว่าทันทีเลยครับ
อ๋อต้องรอดู
เพราะว่าการขัดสนิมนี่ต้องเอาวันเดียวให้จบ
หมวกไม่ใส่นะใช่ไหม
อ๋อถ้าเอาไว้หลายวันมันขึ้นเหมือนเดิม
ใส่ไฟ
ขึ้นเหมือนเดิม
เอาใส่หมวกอ๋อใส่รูลม
ขัดปุ๊บ
ขัดปุ๊บต้องเกาะเหล็กเลย
ตอนเย็นก็ต้องพ่น
รูลมเสร็จก็
เลย
เออ
ตามไฟหน้า
น่าจะอีกวันสองวันน่าจะได้ พ่นใหม่หมดทั้งคันแล้วมั้งคันนั้น
ทำลมก่อนนะ
ครับ
พรุ่งนี้น่าจะได้ขัดเนาะ
ประมาณนั้นตรงนี้ขัด
แล้วเมื่อไหร่ประกอบช่าง ประกอบให้มันเป็นรูปร่าง
มันเหลือข้างหน้านิดหนึ่งพี่
บอก
ก็ถ้าพี่วุฒิจะให้เคลือบอีกก็คงจะยังนั่นเนาะ
อ๋อต้องช่วยอีกรอบบอก
เหลือเหลือช่วงนี้
อ๋อเดี๋ยวข้างหน้า แต่ส่วนนี้เราไม่ทำนะ อยู่ข้างใน
เดี๋ยวก็ปิดฝาปิดอะไรไปเหมือนเดิม
ล้าง
ปิดฝาหน้าไปใส่แก้มไปใส่กระจังไปมันก็ปิดแล้วใช่ไหมล่ะ
ไหนวุฒิว่าจะใส่เลนด้านข้าง ใส่ไหม ใส่อีก
แปะเสานะ
เตรียมซื้อเลยครับใครจะเอาคันนี้กันล้านกว่าแน่นอน
อ๋อ <laughs>
น้องพี
ล้านกว่า
ต่างแท้
ใส่แคปเลนเหรอ ไม่ใส่เหรอ
เพราะเขาทำมาเพื่อขายอยู่แล้วครับ
ดูก่อน
ของไทยน่าจะไม่แพงหรอกพี่น่าจะประมาณสัก
นะครับอะไรที่ส่วน
หมื่นต้นๆน่าจะได้แคปไทยอ่ะ
ถึงเหรอ
ยอดมาก
ไม่ถึงบ่ อู้แต่ของนอกไฮเทคผมเกือบสองหมื่นนะ
แปดพัน
ของไทยนะ
พี ซี วาย แปดพัน
ของนอกอ่ะ
พ่นหมดเลย
เกือบสองหมื่นอ่ะแต่มันมันสภาพมันสวยไงตัวนั้นอ่ะ ของไฮเทคนี่แหละ
พูดถึงพูดถึงไงนี่มันยังไม่เรียบเลยเนาะ ขัดอยู่
ไม่ได้ขาดครับเครื่องพับ
อ๋อ แต่ว่าอันนี้เห็นขัดอยู่
เนี่ยครับ
ขัดเป็นเรียบเลย
สีมันสะท้อนเสื้อผมหรือเปล่าวะสะท้อนเสื้อผมหรือว่ามัน
ครับ
ก้มดูเราด้วย
โอ้ยสีเหมือนกันกับรถเลยวะ
ไหนเรา ดูเราด้วยเหรอ
ฝั่งนี้เอ้ยไม่ใช่ส่วนท้าย
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ไหนข้างหลัง
นี่ กระปุกต้องเลี่ยม
ว้าวกระโปรงเลี่ยม
กระปุกต้องเลี่ยมเลย
โอ้ จัดหนักจัดเต็มเลยครับอบอุ่นใจเซอร์วิส ใครสนใจก็มาได้ครับสายตัวหกกลาง
อันนี้เขาเรียกสายถูกใช่ไหม
สายตัวหกเนี้ย
หรือว่าบ้านตะปาง
เส้นสายตัวหกเลย
สายถูกเลยเนาะ
ครับเส้นสายตัวหก
นี่แหละทำรถแบบสวยๆเลยครับทำสี
ถ้าบ้านตะปางมันเข้าสาย
เอาพี่พูดแล้วน้ำดำเนี่ยเหรอ มันจะมีแถบดำด้วยนี่
แถบดำก็ถึง
ข้างในข้างในเวลา
อ่า
มันมีปัญหาอะไรนี่มันไม่ใช่อะไรหรอก
อันนี้ติดไปก็
เดี๋ยวก็โดนดินโดนอะไรเหมือนเดิมแล้วนะตรงนี้
ไม่มีแถบดำมีแค่ตรงนี้
ไม่รู้เห็นพ่นดำๆนึกว่ามีแถบแถบดำๆ <laughs> อ๋อติดงี้พ่นข้างล่างไงมันติดมาข้างๆก็นึกว่าแถบทำแถบดำ
อันนี้แปะคือแบบเราพ่นดำเมื่อวานไง
อืม
เลยต้องแปะ
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ